ให้โชค สวัสดีเอฟซีสุผู้สุคน มาแล้วพี่น้อง เซียนบ้านนาเพิ่นให้ต่องวดเลย บ่มีกักมีแก๊กเนาะพี่น้อง เซียนบ้านนา งวดวันที่ 1 วันที่ 1 พฤศจิกา 2568 เด้อพี่น้องเด้อ แบบบ่มีกักมีแกกเลย เลขสูตรเลขคำนวณ บ่ได้ไปขูดต้นไม้ บ่ได้ไปทาแป้งนำต้นไม้ต้นไหลดอกพี่น้อง มันเป็นเลขสูตรเลขคำนวณพี่น้อง ของเซียนบ้านนาสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บัดสิว่าแม่นหลังหวยออก มาเบิ่ง 4 วันที่ผ่านมา มื้อนี้วันที่ใดมื้อนี้ มื้อนี้วันที่ 19 มันสิมีอยู่สองคลิป แล้วก็ชุดสรุปก็มีเด้อพี่น้อง ชุดสรุป นี่เห็นบ่ พี่น้องเบิ่งเด้อ เห็นบ่ นี่ นี่ผ้าแดงๆ นี่ เห็นบ่ นี่ เซียนบ้านนานี่ 4 วันที่ผ่านมา เห็นบ่ ของเซียนบ้านนานี่ 4 วันที่ผ่านมา พี่น้องเห็นบ่ นี่ เซียนบ้านนา นี่ผ้าแดงๆ นี่ ผ้าปูโต๊ะแดงๆ นี่ นี่ 4 วันที่ผ่านมา คนบ่เบิ่งดอกพี่น้อง เอฟซีบ่ใคร่เบิ่ง เซียนบ้านนานี่หลุด บ่เคยหลุดพอสองงวด พี่น้อง จะบอกให้ก่อนเด้อ เว้ากันตรงๆ ซี้ล่ะ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ งวดวันที่ 1 ตุลานั่นหลุด ยอมรับว่าหลุดพี่น้อง ของเซียนบ้านนา งวดวันที่ 16 กันยานั่นก็เข้า 8558 บ่ เข้าเด้ เซียนบ้านนาหลุดนี่บ่เกินงวดหนึ่งน่ะ นี่ เข้าล่างเต็มๆ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เลย เพราะว่าเอาให้เบิ่ง เอาคลิปให้เบิ่งแล้วมื้อหนึ่งหั่น 4 วันที่ผ่านมานั่น ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เลย เข้า 61 ตรงๆ เข้าล่างนี่ ถ้าเป็นตัวรอง ตัวรองก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเลขมันแค่สามคู่หนึ่ง เลขเพิ่นให้มาน่ะ แต่ว่าบนของเพิ่น เพิ่นให้ 7 มันบ่เข้า ล่างเพิ่นให้ 6 นี่ เพิ่นให้วิ่ง 6 เข้านี่ จับคู่ก็ 61 63 68 นี่ นี่ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ เดี๋ยวสิหาว่าแม่นหลังหวยออก เพราะว่ามื้อหนึ่งก็เปิดให้เบิ่งแล้ว ของเซียนบ้านนาเนี่ย เอฟซีเบิ่งบ่กี่คน นับคนได้เลย ของเซียนบ้านนานี่ นับคนได้เลย เอาให้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้อง ของเซียนบ้านนามื้อหนึ่งหั่น เดี๋ยวสิหาว่าแม่นหลังหวยออก นี่ หลักฐานมีให้เบิ่ง แล้วก็สิไว้ทั้งข้างนี่พร้อม 16 กันยาเนี่ยก็เข้า 8558 เข้า 58 ซ้ำบ่ คันได้เข้ามีแต่เข้าตรงๆ แต่ว่าที่จริงแล้วเลขเพิ่นก็บ่ได้ปักหลัก เลขเพิ่นบนล่างไปกลับนั่นล่ะ แต่ว่ามันเข้าตรงๆ 1 พฤศจิกา เว้าหลายล่ะ จะปวกปากออกแล้ว แต่ว่าเลขเซียนบ้านนานี่ แปลกอยู่เดะเนาะพี่น้อง เลขเพิ่นนี่หลุด บ่เคยหลุดพอสองงวดจักเที่ย แต่ว่า FC นี่สิมีแต่เคลียร์กายเนาะ บ่ใคร่เบิ่งกัน เพิ่นก็ให้มา ห้วย เซียนบ้านนานี่บ่แม่นให้มา บ่แม่น 3 ปีแล้วบ่นี่ แต่เพิ่นให้มานี่ แต่เพิ่นให้มานี่ 3 ปีละ FC ที่ติดตามรู้จักกันอยู่ดอก หนึ่งเด้อพี่น้อง แต่ว่ามัน มาเบิ่งกันสิหนึ่งหยัง เลขวิ่งเพิ่นก็ให้ตัวเดียวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่างวดที่แล้วก็บ่ โอ้ งวดที่แล้วบ่เข้าดอก เพิ่นให้ 7 เนาะพี่น้อง เพิ่นให้ 7 มันบ่เข้า 14 17 เขียนสองตัวก่อน ยังมาเขียนสามตัวทีหลัง นี่ บ่ได้หลวงได้หลายหยังเลขเพิ่น เข้าคือเข้า หลุดคือหลุด 8 1 4 9 1 7เนี่ย ตอนนี้ล่ะพี่น้อง ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเน้นให้ 14 ซ้ำนี่ล่ะตัวเพิ่นเน้นให้ คันมักคันชอบก็หาลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่มาล่ะ ลอตเตอรี่มาล่ะ ไปเห็นอยู่โลตัส อ้าว วิ่งล่างเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งล่างยังไปเขียนผลอีกอยู่ เอาวิ่งล่างเข้าใจกันอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ 50 เอ้า วิ่งล่างหมดลืมเขียนด้วย ไปไงล่ะของ วิ่งล่าง 5 เด้อพี่น้องเด้อ วิ่งล่าง 5 มักบ่น้อพี่น้องเอ้ย มักบ่ 5 มักบ่ชอบบ่ หรือว่าสิมา 5 บน 5 ล่างคือ 6 ซะ 6 บน 6 ล่าง 52 บ่แน่เด้อพี่น้อง มา 5 บน 5 ล่างก็มาได้เด้อ เห็นบ่ 6 บน 6 ล่าง เพิ่นเน้นให้ 52 ผู้ทุนหน่อยก็จัดได้พี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ถ้ามักกะจัดกะขัดกะผ่านพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง 1 พฤศจิกา 2568 เซียนบ้านนาบนวิ่ง 1 14 17 18 กลับตัวนำเด้อพี่น้อง เพิ่นเน้นที่ 14 ส่วนเลขสามตัวนี่ 814 917 ล่างวิ่ง 5 50 52 58 เพิ่นเน้น 52 บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ บนกะกลับ ล่างกะกลับ บ่ได้ปักหลักเด้ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม เอาขอบคุณขอบคุณเซียนบ้านนาหลายๆ ขอให้พี่น้องเฮามันๆ เฮงๆ ปังๆ กัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม